โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับก็วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมนะทุกคนกับแมป arise crossover นะครับผมตอนนี้ไม่ใช่ beta แล้วนะเปิดอย่างเต็มรูปแบบแล้ว ก็วันนี้พี่จะมาสรุปอัปเดตที่เพิ่งอัพเข้ามาเมื่อวานเลยนะครับก็เมื่อวานที่เขาอัพมาเนี่ยเห็นน้องในดิสเนี่ยบอกว่าอัพมาสักช่วงประมาณตีสี่กับตีห้าทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับแมป arise เนี่ยหรือว่าแมพสกัดเงาเนี่ยที่เราเล่นกันเนาะมันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างแล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยววันนี้พี่พาทุกคนเนี่ยมาดูไปทีละอย่างเลยนะครับผมก็พี่มองว่ามันมีของที่น่าสนใจเยอะอยู่นะครับในอัปเดตนี้เนาะก็มาเริ่มจากอันแรกเลย อย่างแรกเลยทุกคนอัปเดตนี่เลยเดี๋ยวพี่ซูมให้ดู มันก็คือเกาะใหม่ครับนี่เกาะนี้เลยอ่าในเกมเนี่ยจะเรียกว่าเกาะ Lucky Kingdom นะทุกคนแต่ว่าถ้าใช้ภาษาบ้านๆมันก็คือเกาะเมืองเวทมนต์เลยทุกคนของเรื่อง Black Clover เนาะอ่าใครที่ไม่เคยดูเรื่องนี้ <laughs> มีใครไม่เคยดูไหมพี่คิดว่าน้องๆหลายคนเนี่ยน่าจะเคยดูแหละเพราะว่าการ์ตูนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดังนะครับก็เป็นเกาะที่เพิ่มมาใหม่นะเป็นเกาะที่ห้านะครับมาเดี๋ยวพี่พาดูในดัชนี อ่านี่นะปกติจะมีแค่สี่ใช่ไหมอ่าวันนี้เพิ่มมาแล้วเป็น Lucky Kingdom นะในเกาะเนี่ยก็จะเพิ่มฮีโร่หรือว่าเพิ่มเงามาใหม่ให้เราสกัดเล่นนะครับก็สี่ตัวด้วยกันอ่าเงาแรกก็จะเป็นเจ้าลักเลยทุกคนนี่ตัวนี้นะครับผมอ่าก็จะเป็นลักก็คือตัวสายฟ้าแหละตัวที่สองเป็นโนเอลแต่ว่าชื่อมันไม่ใช่โนเอลนะพี่ขอเรียกตามอนิเมะแล้วกันเนาะตัวที่สามคือยูโน่ครับยูโน่เนี่ยจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในเกาะนะแล้วก็บอส dungeon ก็จะเป็นทางด้านของอ่าจักรพรรดิเวทมนต์นะครับหรือว่าจูเลียสนั่นเอง <laughs> ชื่อบอสโดยในเกม Time King นะพี่อยากรู้ว่าตัวนี้ถ้าสมมุติเวลตัน เอส เอส เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เวลตันของเจ้าตัว อ่าจูเลียสเนี่ยเท่าไหร่นะเดี๋ยวพิมพ์เป็น เอส เอส ก่อนนะครับแล้วก็เวลตันนี่สองสองห้าใช่ไหมมาดูกัน โอ้โหเยอะนะทุกคนสามร้อยห้าสิบสอง บี ครับก็ถือว่า damage ใช้ได้นะนี่ระดับ เอส เอส นะครับมาดูยูโน่บ้างของยูโน่ใช่ไหม เอส เอส สองสองห้าเหมือนกัน ยูโน่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บี ครับก็สูงพอสมควรนะก็นอกจากเงาสี่เงาทุกคนก็จะมีอาวุธที่เพิ่มเข้ามาใหม่หกชิ้นนะหกชิ้นนี้ก็ตามนี้เลยทุกคนก็เริ่มตั้งแต่กากสุดนะระดับธรรมดานะครับก็ สิบสี่ บี นะแล้วก็เป็นระดับหายากนะหายากเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบหก บี นะครับผมก็แพงนะส่วน damage ก็เริ่มต้นที่ สองจุดหนึ่ง หก บี ทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้นะอาวุธนะครับผมก็แล้วก็นอกจากเกาะนี้ใช่ไหมทุกคนก็ยังมี dungeon ใหม่ที่เพิ่มมาหนึ่ง dungeon ก็คือ dungeon ของเกาะนี้แหละทุกคนก็คือ Lucky Kingdom นี่ครับ dungeon เนี้ยก็จะมีตัวอย่างที่พี่บอกไปแล้วนะครับบอสก็คือจูเลียสเนาะก็คือจักรพรรดิเวทมนต์ ในบอสเนี่ยจะมีดาบใหม่นะครับซึ่งดาบเนี่ยเป็นดาบ Legendary ชิ้นแรกของเกมนะครับผมอ่ามันก็คือตัวที่พี่สะพายหลังอยู่ตรงนี้นี่เองมาเดี๋ยวถือให้ดู นี่เป็นไง นี่คือดาบ Legendary ชิ้นแรกของเกมนะย้ำว่าสามารถรับได้จากการฆ่าบอสนะครับ dungeon เท่านั้นนะก็คือเจ้าตัว จูเลียสนะครับผม พี่ก็ไปลงมารอบนึงได้ดาบ rank C มานะครับนี่ คือ rank C เนี่ย damage เริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด บี เลยนะคนโคตรเยอะนะครับนี่เลย นะ บอกเลยว่าของดีจะจัดนะดาบนี้นะครับผมนี่แล้วก็เท่ด้วยนะท่าฟันก็ประมาณนี้ครับ แต่พี่คิดว่าเวลาสะพายหลังอะสวยกว่านี่พี่ชอบตอนสะพายหลังนะมันเหมือนนินจาดีต่อจากดาบนะทุกคนก็จะเป็นสัตว์นะครับในเกมเนี่ยเขาเรียกว่าสัตว์ขี่นะแต่ที่จริงมันไม่ใช่สัตว์ขี่แล้วทุกคนมันก็คือเรือนะครับนี่เรือเนี่ยสามารถซื้อได้จากเกาะนี้เท่านั้นนะเกาะอื่นจะไม่มีขายนะครับเนี่ยมาซื้อกับเจ้าตัวซื้อเรือนี้ได้เลยในราคา สามสิบ เอ็ม นะทุกคนมันจะเป็นเหมือนเรือ S อ่ะ นี่บอกเลยว่าโคตรเท่แล้วก็ความเร็วเนี่ยดีด้วยคือพี่ซื้อมาแล้วอ่ะมันก็คือตัวนี้ความเร็วเนี่ยที่เขาทำได้นะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าทุกคนก็คือระดับหายากเลยนะแล้วก็เหมือนเขาจะเปลี่ยนเป็นเรือตัวนี้ปกติเรือตัวนี้ถ้าพี่จะไม่ผิดมันเป็นระดับ epic ใช่ไหมทุกคน ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นระดับไม่ธรรมดานะก็คือสีเขียวเหมือนกันกับเจ้าเรือตัวนี้นะครับแต่ว่าความเร็วเขาเนี่ยอยู่ที่สองร้อยนะซึ่งเยอะมากนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรือที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยเป็นหน้าตายังไงเวลาขี่ นี่เสกออกมานี่ครับ เรือกล้วย หรือถ้าใครเล่นวันพีซบ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่านี่คือเรือ S นี่เป็นไง ดูท่ายืนซะก่อนโคตรเท่ความเร็วเนี่ยดีด้วยนะนี่เลย ปึ๊บ บังคับง่ายครับเป็นเรือที่บังคับง่ายเดี๋ยวพี่พาไปสำรวจในเมืองสักนิดสักหน่อยนะทุกคนว่าหน้าตาเมืองเป็นยังไงนี่ก็หน้าตาประมาณนี้นะทุกคน อันนี้คือบริเวณด้านในนะครับอันนั้นคือด้านนอกนะนี่ด้านในก็ทำออกมาสวยนะแล้วก็เกรดพี่ว่าเลือดเยอะนะครับเลือดเยอะมากๆเลยใครที่ยังไม่มีมดเนี่ยพี่บอกเลยว่าฟาร์มยากคือเงินในเกาะเนี่ยพี่บอกเลยว่าได้เยอะมากๆทุกคนหนึ่งตัวเนี่ยให้หลัก B ขึ้นเลยนะสำหรับตัวหนึ่งนะครับผมและสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างสะดวกสบายและตัว UgPhone ยังเป็นแอปพลิเคชันของระบบคลาวด์อีกด้วยแค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้วก็อยากฟาร์มเกมไปด้วยอยากหาตังค์หาเงินในเกมเนี่ยก็แอปนี้เลยสุดยอดมากๆก็รองรับทั้งระบบ iOS Android แล้วก็ทั้งระบบ พี ซี นะสามารถใช้ได้ร่วมกันหมดเลยหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย พี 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 หนึ่งสองสาม เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับสี่ชั่วโมงนะในการ เอ เอฟ เค ฟาร์มหลังจากที่ฟาร์มแล้วถูกใจสามารถเพิ่มแพ็กเกจได้เริ่มต้นแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะทุกคนก็จะมีตั้งแต่แพ็กเกจเริ่มต้นตั้งแต่ ยู วี ไอ พี จนถึง เอส วี ไอ พี เลยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจแพ็กไหนเนี่ยก็สามารถเข้าไปเลือกเข้าไปดูกันได้นะแล้วก็ตัวแอปพลิเคชัน UgPhone ยังมีกลุ่มพูดคุยสอบถามนะครับไม่ว่าจะเป็น Discord เพจ Facebook หรือว่าแอดไลน์สามารถคุยกับแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็แอปนี้เลย UgPhone ลิงก์อยู่ใต้ description แล้วก็นอกจากที่พี่พูดมาทั้งหมดแล้วยังมีอัปเดตมาใหม่นะครับมันก็คือการเปลี่ยนชื่อ summon ของเราหรือว่าเงาของเรานะครับเงาเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนชื่อได้แล้วนี่ดูอันนี้คือชื่อปกติของเขานะ ซิรุอะไรเนี่ยใช่ไหมมีพี่เปลี่ยนมาเป็นเบรูนะวิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆเลยครับแค่คลิกเข้ามาใช่ไหมเนี่ยมันจะมีขึ้นด้านบนอยู่ตรงนี้นะครับนี่เราจะเปลี่ยนว่าอะไรก็ได้อ่าอย่างตัวเนี้ย พี่จะเปลี่ยนเป็นห้าห้าห้าอย่างเงี้ยเจ้าตัวนี้มันก็เปลี่ยนเป็นเจ้าตัวห้าห้าของพี่แล้วเนี่ยหลังจากเรียกออกมาดูชื่อมันเห็นไหม ชื่อห้าห้าอ่ะแล้วก็มีตัวที่พี่ตั้งแต่แรกตัวนี้ครับเบรุเห็นปะอันนี้คืออัปเดตเป็นของเล็กๆน้อยๆให้เราเล่นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อัปเดตเข้ามาทุกคนมันคือการใส่ skin นะครับให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพตัวที่เรามีเนี่ยเป็นตัวอื่นได้อันนี้พี่ยกตัวอย่างเลยนะอย่างสมมติเนี่ยทุกคนเห็นใช่ไหมพี่มีมดทั้งหมดเนี่ยห้าตัวใช่ไหมพี่ไม่อยากให้มันเป็น skin มดอ่ะพี่อยากให้มันเป็นตัวอื่นบ้างใช่ไหมแต่ว่าการทำเปลี่ยน skin เนี่ยมันต้องใช้ตัวบัตรทองนะทุกคนมาเดี๋ยวพี่ทำให้ดูกดเข้ามาที่กระเป๋าใช่ไหมทุกคนครับอ่าในเงาของเราเนาะเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า skin อยู่ด้านขวามือล่างใช่ไหมหลังจากที่เปิดเข้ามาครับทุกคนมันจะมีคำว่า Shadow กับ skin ใช่ไหมซึ่ง Shadow เนี่ยมันจะเป็นตัวเงาที่เราจะเอาขึ้นมาอ่ะพี่ขอยกตัวอย่างมาสักตัวหนึ่งอ่ะพี่อยากได้ตัวตัวนี้อ่ะแล้วก็พี่อยากได้ตัว skin ที่มายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยพี่มีจักรพรรดิเวทมนต์ใช่ไหมทุกคนที่แบบว่าเป็น rank C อ่ะพี่ก็สามารถเอาตัวนี้มาใส่ได้นี่ไอตัวที่เป็นเงาตัวยืนตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ให้พี่ทันทีซึ่ง damage เนี่ยเป็น damage ของเจ้าตัวนี้นะแต่ว่าอย่างที่พี่บอกว่ามันต้องเสียตัว ticket เนี่ยสิบอันนะครับก็คือบัตรทองนั่นแหละทุกคนมาเดี๋ยวพี่ลองใส่ให้ดูปึ๊บนี่เลยอันนี้คือใส่เรียบร้อยนะทุกคนเห็นไหม นี่เป็นมดของพี่นะแต่ว่าใส่ skin ของตัวจักรพรรดิเวทมนต์อยู่นี่เลยแล้วก็เวลาเปิดเข้ามาที่เงาเราจะเห็นเป็นอย่างนี้ครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ข้างหลังส่วน skin ที่เราใส่จะอยู่ด้านหน้าก็ประมาณนี้แต่ว่าพี่ย้ำนิดนึงว่ามันต้องใช้ตั๋วทองตั๋วทองเนี่ยพี่สอนหาไปแล้วนะนี่สิบอันในการเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะเท่นะทุกคนเพราะว่าสมมุติเนี่ยอ่าในตัว damage ของเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตอนเนี้ยมด damage แรงที่สุดใช่ไหมที่เกมมีตอนนี้นะถ้าสมมติเราได้มดทั้งหมดเจ็ดตัวเนี่ยเอาแต่มดใส่เลยมันก็ดูแบบจำเจไปหน่อยนะทุกคนซึ่งพี่ชอบระบบนี้มากก็คือระบบใส่ตัวละครเนี่ยแต่ว่าเป็น damage เดิมของตัวที่เรามีอยู่ก็อย่างเช่นเนี่ยที่พี่ทำให้ดูเมื่อกี้ใช่ไหมจักรพรรดิเวทมนต์แต่ว่าเป็นตัวของมดที่อยู่ในร่าง แค่เป็น skin โชว์มาให้เฉยโอเคครับทุกคนสำหรับสรุปอัปเดตก็มีประมาณนี้นะมันก็มีเกาะใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะก็คือเกาะนี้เลยเมืองเวทมนต์นะครับแล้วก็มีเงาใหม่เพิ่มเข้ามาสี่เงานะก็จะมีที่พี่บอกไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยูโน่จูเลียสนะไอตัวลักสายฟ้านะครับแล้วก็โนเอลที่เพิ่มเข้ามาใหม่แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อตัวละครได้แล้วก็สามารถใส่ skin เงาได้นะครับแล้วก็มีดาบใหม่ดาบใหม่เนี่ยที่เพิ่มเข้ามามีทั้งหมดเจ็ดอย่างนะครับหกอย่างแรกเนี่ยสามารถซื้อได้จากด้านหน้านะแล้วก็อันที่ดีที่สุดเนี่ยสามารถหาได้นะครับจากใน gate เท่านั้นนะก็คือการตีบอสเนี่ยที่พี่ใส่อยู่ตรงนี้นะครับนี่โคตรเท่เลยแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่ซึ่งมันเป็นสัตว์ขี่นั่นแหละมันอยู่ในโหมดสัตว์ขี่นะมันก็คือเรือนะครับนี่เป็นโหมดสัตว์น้ำนะเรือตัวนี้นะครับในราคา สามสิบ เอ็ม นะสำหรับเพชรนะครับในการซื้อเนาะโอเคก็มีประมาณนี้สำหรับสรุปอัปเดตนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย